สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม VORAZ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดแบบ Open World เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยนะครับ โอเค ผมรู้สึกว่าเวอร์ชันล่าสุดมันดูลื่นขึ้นยังไงก็ไม่รู้นะครับ และก็มีบั๊กน้อยลงนะ เกมนี้เขาก็ยังพัฒนาไม่เสร็จเลยนะครับ โอเค คือเราต้องใจเย็นๆนะครับ เออ เดี๋ยวซอมบี้มานะ แป๊บหนึ่ง เกมนี้ก็จะมี AirDrop ให้เราเก็บด้วยนะครับ ถ้าเราไปทันนะ แต่ส่วนใหญ่คือผมไปไม่ทันนะครับ ก็เลยแบบเก็บ AirDrop ไม่ทันนะครับ คือใน AirDrop มันก็จะมีพวกปืนหรือว่าพวกกระสุนให้เราอะไรอย่างงี้นะครับ หรือว่าพวกพยาบาลหรือว่าอาหารอะไรอย่างงี้นะ โอเค ปิดให้หมดครับ เดี๋ยวซอมบี้เข้ามานะ โอ้ย ผมเสียดายอย่างหนึ่งคือเกมนี้เราเราไม่สามารถขับรถได้นะครับ ผมคิดว่าถ้าเราขับรถได้มันก็น่าจะสนุกกว่านี้นะครับ โอเค เอ่อ มีอะไรให้เราบ้างเนี่ย <laughs> คือแทบไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมอยากได้ปืนอะ ไม่มีปืนเลย โอ้ my god โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ เจนะ ไม่ใช่ว่ามีอะไร ไม่ใช่ว่ามีอะไรโผล่มานะ ไปแล้วครับ โอเค ไปเปิดเลยเปิดเร็ว ปิดปิดปิด โอเค เอ่อ มีอะไรในตู้ไหม ไม่มีอะไรเลยนะครับ อยากได้ปืนนะ คือมันมีแต่ของเดิมๆนะครับ แทบไม่มีอะไรเลย เกมนี้มันก็จะมีค่า status ด้วยนะครับ อย่างเวลาที่เราวิ่งนานๆอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีการเหนื่อยด้วยนะ โอเค ในตู้นี้มีอะไรไหม เออ อยากได้ปืนสักอันนะมีไหม ไม่มีอะไรเลย โอ้ my god มา คือเราต้องไปที่อื่นแล้วนะครับ ผมจะไปตามหาของที่อื่นนะ เออ อยากกินมาม่านะครับ อยากหามาม่าสักซองอะไรอย่างนี้นะ ไม่มีมาม่าเลยเหรอ หรือว่าปลากระป๋องก็ได้นะครับ โอเค วิ่งไปครับ ตรงนี้ก็เป็นทุ่งโล่งนะ รู้สึกว่าจะไม่โล่งนะครับ มีซอมบี้ด้วยเต็มเลย โอ้ my god ซอมบี้โคตรเยอะเลยนะครับ คือเราต้องค่อยๆเดินนะ ไม่งั้นนี่เดี๋ยวซอมบี้เห็นนะครับ เดี๋ยวมันจะวิ่งมากัดเรา นั่นไงมาแล้ว ชิบหายแล้วไง มันวิ่งตามมาแล้วนะครับ ไปเร็วไปเร็วหนีเร็วหนีเร็ว come on come on เร็วเข้าเร็วเข้า มันตามมาแล้ว ตอนนี้คือวิ่งไม่ออกแล้วนะครับ รู้สึกเหนื่อย โอเค กระโดด ฮึบ นี่ รอดแล้ว มันไม่ตามมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกันนะครับ เผื่อมีของให้เรานะ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นฟาร์มหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ดูซิมีอะไรหรือเปล่า เปิด มีอะไรในกอไผ่ ไม่มีอะไรใช่ไหม เอ่อ ทางโล่งนะครับ ตรงนี้ล่ะ เปิดดูซิ โอ้ ชิวๆ ในนี้ล่ะ มีของไหม โอ้โห มีแต่ของเดิมๆนะครับ ไม่มีกระสุนหรือว่าปืนอะไรอย่างเงี้ยหรอ อยากขับรถได้มากเลยนะครับ เกมนี้เราไม่สามารถขับรถได้นะ คือมันน่าเสียดายมากๆเลยนะครับ โอเค เอ่อ ในบ้านนี้ก็น่าจะมีอะไรให้เรานะครับ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็น AirDrop นะครับ ผมว่าผมไปไม่ทันแน่เลย <laughs> คือถ้าเราไปไม่ทันเราก็จะไม่ได้ AirDrop นะครับ เกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ ซึ่งใครที่มีเพื่อนอยู่ก็สามารถชวนเพื่อนมาเล่นเกมนี้กันได้นะครับ มา โอเค เฮ้ยน้ำบอ กินน้ำได้ไหม ได้ปะ โอ้โห กินไม่ได้เหรอ สวยแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะไปทางนี้แล้วกันนะครับ ไปหา AirDrop นะ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า คือแบบโคตรไกลเลยนะครับ คือถ้าเราไปถึง AirDrop เราก็มีโอกาสได้ปืนนะครับ แล้วก็กระสุนนะ เอามาไว้ยิงซอมบี้อะไรอย่างงี้นะครับ นั่นไง โอเค เฮ้ย ตรงซอมบี้ตรงนั้นหนึ่งตัว ค่อยๆครับ เดี๋ยวมันเห็นนะ ค่อยๆ ค่อยๆ ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย ไม่อยู่แล้ว ไม่นะ เร็ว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  เปิดประตู โอเค ปิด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 เอ้ย ทำไมปิดช้าจังเลยเนี่ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย ปิดไม่ทันนะครับ ซอมบี้เข้ามาแล้ว เร็วเข้า เร็วเข้า เดี๋ยวมันตามมา โอเค ปิดเร็ว ปิดเร็ว เฮ้ย ปิดดิ สวย ไปแล้ว เฮ้ย หนีไม่ได้นะครับ โอ้โห มันดักอยู่ตรงประตูเลย โอ้ my god ดีที่ซอมบี้ ดีที่ซอมบี้ภายในเกมนี้มันพังประตูไม่ได้นะครับ ผมว่าถ้ามันพังประตูได้นี่ซวยเลยนะ โอเค ชิวๆครับ เอ้า airdrop หายไปแล้วนะ ไม่ โอ้ น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ เสียดาย airdrop นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามมาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.